สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนเมษายนสำหรับเดือนเมษายนนี้ดาวต่างๆที่โคจรตามจักรราศีตามดวงชะตาระยะวันที่1ถึงวันที่23เมษายน ดาวอังคารดาวราหูและดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีและหลังวันที่23เมษายนดาวอังคารและดาวพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนอีกทั้งดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนเมษายนนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจและเป็นดาวประเกษตรช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพร้ายมีตำแหน่งดาวที่ไม่ดีแต่ดาวราหูที่อยู่ร่วมเรือนเป็นดาวปริวัติเกษตรอีกทั้งดาวศุกร์ก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนเป็นคู่อสีติธาตุส่งผลให้ดาวพุธฟื้นสภาพจากการเป็นดาวนิจและบรรเทาโทษด้านร้ายจากการเป็นดาวประเกษตรลงไปเป็นอย่างมากส่งผลให้เจ้าชะตาช่วงนี้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นอย่าลงทุนเป็นธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะสำเร็จผลงานด้านการเงินเป็นอย่างสูงช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากทั้งในประเทศและต่างประเทศส่งผลให้มักจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นรายได้จากการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านธุรกิจการเงิน การติดต่อเจรจาเป็นตัวแทนนายหน้าด้านการเงิน รายได้จากการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและรายได้ด้านการเงินที่มาจากการค้าขาย อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆด้านการค้าขาย และรายได้ด้านการเงินที่มาจากงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิดสำหรับช่วงนี้ดาวแห่งการเงินมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากมิตรสหายหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นรายรับรายจ่ายด้านการเงินควรควบคุมให้ดีอย่าให้หุ้นส่วนในธุรกิจการเงินเข้ามาวุ่นวายรายรับรายจ่ายด้านการเงินให้มากนักอีกทั้งจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินเงินทองควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจถูกโกงได้สำหรับการใช้จ่ายด้านการเงินอย่าฟุ่มเฟือยให้มากนักอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่อสีติธาตุและดาวพุธดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวเกตที่เป็นดาวอุดและอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์ จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์ ตลอดทั้งเดือนนี้โคจรสถิตภพมรณะ ระยะวันที่2ถึงวันที่23เมษายนช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสามราศี กับดาวราหูและดาวอังคารทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานเป็นอย่างมากระยะนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองสู่จุดสูงสุดดังความหวังที่ตั้งเป้าหมายไว้ สำหรับด้านการงานช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานโยกย้ายตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนอาชีพการงานแต่อยู่ในทิศทางที่ดี ถ้ามีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและคิดว่าเป็นงานที่ดีควรตัดสินใจให้ฉับไว รีบไขว่คว้าไว้อย่าปล่อยให้โอกาสดีด้านการงานหลุดลอยไปโดยง่าย อาจต้องกลับมาเสียดายในภายหลัง ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป อีกทั้งจะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน และงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการค้าขายทุกชนิดอีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านศาสตร์ลึกลับเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาศาสตร์งานที่เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์งานที่เกี่ยวกับด้านภาษาด้านดนตรีและงานศิลปะทุกชนิด สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการค้าขายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างดีสร้างรายได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ หรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นและได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงาน จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ สำหรับด้านการงานถ้าได้ทำงานในบริษัทที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในภายภาคหน้าดังคาดหมาย อีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งการงานมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานจากหุ้นส่วนมิตรสหายและคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจด้านการงานและนำมาสานต่อจนเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง สำหรับธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จได้รับชื่อเสียงเกียรติยศในผลงานเป็นอย่างดีการลงทุนธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือการทำงานในต่างประเทศจะบรรลุผลสำเร็จในผลงานสมดังเป้าหมายที่ได้ตั้งใจไว้ อีกทั้งการลงทุนในธุรกิจด้านการงานหรือการเสี่ยงโชคด้านการงานมักจะประสบผลสำเร็จดังหวัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิลาสเป็นคู่สมพล และดาวศุกร์ดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนลาภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นดาวนิดเป็นคู่อสีติธาตุ และดาวศุกร์ดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนดาวเกตที่เป็นดาวอุด อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนดาวราหูที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่หลงระเริงและโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนปัตตนิที่ภพกัมมะจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ 23 เมษายนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนมีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัส อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานเป็นคู่มิตรส่งผลให้ด้านการงานช่วงนี้จะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดี อีกทั้งธุรกิจการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 เมษายนเป็นดาวปริวัติเกษตรและช่วงหลังวันที่ 23 เมษายนอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสทำให้ตลอดเดือนนี้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ อีกทั้งช่วงนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนอริเล็งลัคนาเป็นดาวพินทุบาทแต่การที่ช่วงนี้ดาวเสาร์โยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคทำให้ความเป็นดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์สยบตัวลงไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวแห่งความรักอีกดวงคือดาวศุกร์ก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด ทำให้ดาวแห่งความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงาน เป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจเป็นคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนและเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือเป็นชาวต่างชาติอาจจะได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝัน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปลงหลักปักฐานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจ และจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินสร้างรายได้และผลประโยชน์ร่วมกันเป็นอย่างดี สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านคู่ครองความรักพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ตามเกณฑ์ชะตาด้านความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่อยู่ในทิศทางที่ดีไม่ส่งผลร้ายด้านความรักให้มากนักดังนั้นช่วงนี้ควรสร้างสรรค์สัมพันธ์รักที่มีต่อกันให้ดีและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักที่มีต่อกันให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งควรหากิจกรรมใหม่ๆมาร่วมกันทำหรือสร้างสรรค์สัมพันธ์รักไปในทิศทางที่ดีให้มากขึ้นชีวิตรักและครอบครัวจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ระยะนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือจะได้พากันไปท่องเที่ยวยังที่ที่ไม่เคยได้ไปมาก่อนพากันไปท่องเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณพากันไปท่องเที่ยวงานประเพณีประจำท้องถิ่นและพากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรม ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีข้อพิพาทบาดหมางต่อกันกับคู่ครองคนรักช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงและมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งและยังสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่นสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจดาวประเกษตรแต่การที่ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่อสีติธาตุส่งผลให้ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภฟื้นสภาพจากการเป็นดาวนิจและความเป็นดาวประเกษตรส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจต่างๆกับคนหมู่มากส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโชคลาภด้านการเงิน ถ้าพื้นดวงเดิมดีอาจพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน ช่วงนี้การเสี่ยงโชคด้านการเงินมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคด้านลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่สมความคาดหมายสำหรับการซื้อหาควรให้ผู้ที่อยู่รอบข้างบุตรบริวารหรือมิตรสหายช่วยซื้อให้อย่าซื้อหาด้วยตนเองจะถูกโฉลกและได้รับรางวัลใหญ่สมดังหวัง อีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งโชคลาภมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากมิตรสหายหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆสำหรับการลงทุนธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศมักโชคดีประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจงานกลางคืนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับนิสิตนักศึกษาจะมีโชคด้านการศึกษาถ้ามีการสอบแข่งขันชิงทุนก็จะชนะการแข่งขันได้ทุนการศึกษาดังหวัง อีกทั้งยังจะมีโชคได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่อสีติธาตุและดาวพุธดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวพุธดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์อีกทั้งดาวพุธดาวแห่งโชคลาภยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตที่เป็นดาวอุดเป็นคู่วาทศิลป์และโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนปัตตนิที่ภพกัมมะ จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ธุรกิจด้านการงานและด้านการเงินดำเนินไปด้วยดีและมักมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นการลงทุนร่วมหุ้นธุรกิจต่างๆจะเซ็นชื่อในเอกสารข้อสัญญาผูกพันใดๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอย่าไว้ใจหุ้นส่วนหรือผู้ใหญ่บางคนให้มากนักอาจส่งผลเสียหายและเครดิตด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์อีกทั้งดาวศุกร์ที่อยู่ร่วมเรือนโยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสียทรัพย์จึงอาจส่งผลเสียหายด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับการหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง แล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทางทิศสิริมงคล ไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปทางทิศที่ดี หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ เลข1เลขประจำตัวตน เลข4เลขแห่งการเงิน เลข6เลขแห่งการงาน เลข4เลขแห่งโชคลาภ เลข3เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข6เลขแห่งการงานปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข4เลขแห่งการเงินและโชคลาภปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลข3เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ